ทะเลดูจืดไปเลยค่ะพี่น้อง เมื่อพระเอกซันนะคะ ได้โพสต์แบบนี้ถึงนางเอกแพรวพราวแสงทองค่ะพี่น้อง อย่างที่ทุกคนทราบดีนะคะ มือนี้เนาะแพรวพราวกับซันเนี่ยได้เดินทางไปทำงานที่ทะเลตรังหมดพี่น้องก็คือ ทำงานไปด้วยเที่ยวไปด้วยนั่นแหละพี่น้องก็เป็นสไตล์การทำงานที่ไม่ต้องเครียดอะไรมาก คือทำงานไปน้ำอันเที่ยวไปน้ำเพื่อให้ผ่อนคลายสบายใจในการทำงานเนาะพี่น้องเนาะแต่ไปแอบเห็นโพสต์โพสต์หนึ่งของพระเอกซันที่โพสต์ถึงนางเอกแพรวพราวแสงทอง โดยพระเอกซันได้โพสต์บอกว่า คุณคือไอดอลของผมในความเก่ง ความอดทน ความขยัน การเป็นผู้นำและเป็นคนที่ผมได้รู้ว่า คุณเป็นคนแบบไหน ผมชอบคุณนะ กลุ่มสำคัญที่เปิดงานพี่น้องก็คืออ่ะแพรวอันซันเนี่ยเพิ่นกระชมในความเก่ง ความแกร่ง ความอดทนในความสามารถของแพรวพราวแสงทอง ที่บ่ว่าสิเจอกับอุปสรรคปัญหาดราม่าร้อยแปดประการ แพรวพราวก็คือผ่านมาได้ทุกครั้ง และก็จะเป็นแบบนี้ตลอดไปเนาะพี่น้องเนาะอืม ก็คือ เพิ่นก็โพสต์ข้อความเนี่ยล่ะ ในในกลุ่ม เอฟ ซี แฟนคลับก็คือเป็นเป็นกลุ่มของแพรวพราวกับซันเนาะคะก็คือ เอส พี Story บอกพี่น้องก็คือชมในความสามารถของแพรวพราวที่ไม่ว่าจะเจออุปสรรคปัญหาอะไรมาก็ตามแต่ แต่ผู้หญิงคนนี้เธอก็ยังผ่านไปได้พี่น้องคัดทะเลเนี่ยก็คือดูหวานขึ้นมาเลยจากเค็มๆเนี่ยเออ เลิกรัก เลิกกักแล้วรักก่อนนะตัวเองนี่อืมพี่น้องอ่ะนี่ก็คืออืม คือเพลงเพลงนี้นะพี่น้องเนาะเออบ่แม่นเพลงเพลงนี้ก็คือ อันเป็นคำคมที่พระเอกซันเนาะโพสต์ถึงนางเอกแพรวพราว หลายคนก็บอกว่าน่ารักจังเลยลูกทั้งสองคน น้องแพรวน้องซันน่ารักมาก ให้รักกันนานๆอ่าถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรพุ่นนะพี่น้องอวยพรเหมือนกับว่าเพิ่นอีแต่งงานกันเนาะบ่แม่นเนาะพี่น้องก็คือเพิ่นเป็นคู่จิ้นอ่าได้ยินคำนี้ชื่นใจขึ้นมาทันที ขอให้รักกันตลอดไปเด้ออืม เนี่ยค่ะทะเลมีเขามีเราแน่ๆที่รู้ อืม ก็คือทะเลมีเขา แต่ว่า อ่า ทะเลมีเขา เธอมีเราแน่ๆที่รู้ๆเออ มันก็สิเป็นจั่งซี้นะเพจอาจจะพิมพ์บ่เบิดนะพี่น้องเนาะ ก็เป็นอ่าโมเมนต์หวานๆนะพี่น้องที่เพิ่นได้ไปเที่ยวทะเลนำกันเนาะ อ่าเพิ่นก็คนนี้ผมชอบครับ มีอะไรจะบอกจังซี่นะพี่น้องก็คือเพิ่นลงโมเมนต์น่ารักน่ารักที่ซันกับแพรวพราวเนี่ยได้ไปเที่ยวทะเลด้วยกันได้ไปทำงานนำกันพี่น้อง อ่ะนี่ พากันไปเที่ยวทะเลนำกัน พากันไปเที่ยวนำกันเนาะพี่น้องก็คือเป็นการทำงานไปด้วยไปเที่ยวไปด้วยได้อะไรหลาย ๆ อย่างบ่แม่นว่าไปเที่ยวอย่างเดียวเนาะพี่น้องก็คือไปเที่ยวก็ต้องได้งานนำคือเฮ็ดงานไปนำหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างก็คือชีวิตเราต้องอ่าผันผวนด้วยเงินพี่น้อง <laughs> คันเฮาสิใช้ชีวิตไปมื้อๆมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะก็คือมันก็ต้องเฮ็ดงานเพื่อให้เงินมันแล่นมาหาเฮาบ่แม่นว่าบ่แม่นว่าเฮานี่ก็คือบ่เฮ็ดงานแล้วนอนซื่อๆเงินมันก็บ่มาพี่น้องเฮาก็แล่นหาเงินทำงานเพื่อให้วิ่งหาเงินแล้วก็ให้เงินเนี่ยก็วิ่งมาหาเราเหมือนกันอ่าหลายคนแม่ๆ เอฟ ซี เห็นก็บอกว่าไปให้สุดให้หยุดอยู่ที่คำว่าน่ารักพี่น้องอืมพี่น้องเบิ่งพระเอกขึ้นไปเที่ยว ก็คือเพิ่นก็เอารูปความน่ารักนั่นล่ะมาฝากอัน เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี เนี่ยได้ใจฟูเนาะพี่น้องก็ถือว่าไปเที่ยวครั้งนี้ได้ทั้งทำงานได้ทั้งความสุขได้ทั้งความสดใสมาในทีเดียวกันของการทำงานในครั้งนี้พี่น้องอ่ะส่วนใครนะคะที่ต้องการที่จะสมัครเข้าออดิชั่นนะคะให้ไปสมัครได้เลยอืมนี่เนาะทริปตังแพรวพราวกับซันเพิ่นก็ได้พูดถึงความในใจเดี๋ยวสาวโบแบก็คือสิเอาช่วงหนึ่งบางช่วงของซันที่พูดถึงกับแพรวพราวเนี่ยมาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะพี่น้องอ่ะเดี๋ยวให้พี่น้องไปฟังนำกัน
อ่าเป็นอย่างนี้สมมติเรามีนักดนตรีชุดเนี้ย
อืม
ชุดใหม่ที่เรารับออดิชั่นเนี่ยได้มาใหม่
อืมอืม
แล้วก็มีของหมอลำซิ่งอยู่บางทีชุดเนี้ยอาอาจจะขาดคนนี้คนนี้ไม่ว่างก็ดึงคนนี้มาเล่นได้
อืม
นึกออกไหมครับหรือหรืออีกแบบหนึ่งถ้างานชนกัน
อ่าเพิ่นกำลังประกาศรับ
เราอาจจะ อาซันแบบนี้นะ
นักดนตรีใหม่พี่น้อง
แพรแบบนี้อาจจะมีแยกกันแต่เราก็จะรับที่พยายามที่ไม่ให้มันตรงกันอยู่แล้วนะครับพยายามไม่ให้ตรงกันแต่ทุกคนครับการที่มีวงใหม่ขึ้นมาทุกคนฟังนะครับการดูแลก็อยู่เบื้องหลังแพรวพราวเช่นเดิมผมเองก็ยังผมเองก็จะไปเต็มที่กับวาไรตี้เยอะหน่อย
อืม
ผมเองต้องไปทำการบ้านเรื่องหาดนตรีมาใหม่ๆเรื่องการครีเอทีฟดนตรีใหม่ๆหาคนที่มาช่วยครีเอทีฟดนตรีเพราะผมไม่ใช่คนเก่งผมเองก็ต้องไปหาว่าซันจะร้องแบบไหนให้มันมากขึ้นอาจจะเป็นแบบรำวงแต่คลาสสิกขึ้นว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใดตื้อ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 แล้วก็รำรำรำมาซื้อมารำกับพี่เป็น
อืม ก็คือจะทำวงเพิ่มขึ้นมาอีกวงหนึ่งพี่น้อง นี่นะคะก็คือทริปตังของแพรวพราวกับซันเพิ่นก็ไปทั้งไปเที่ยวแล้วก็ไปทำงานเนาะอืมก็คือนี่นี่ก็คือเพิ่นต้องการที่จะบอกกับทุกคนว่าการที่ซันเนี่ยซันน่ะตอนเนี้ยเพิ่นเปิดประกาศรับออดิชั่นนักร้องหน้าใหม่เพื่ออ่า ดนตรีนักดนตรีเนี่ยที่เข้ามาทำงานกับซันเนี่ยซึ่งมันก็สิมีวงอีกวงหนึ่งขึ้นมาก็คือเป็นวงเล็กๆหรอกพี่น้องก็เอาไว้รับงาน รับงานทั้งสองก็คือซันบอกว่าจะไม่รับงานที่ตรงกันจะรับงานของซันแล้วก็จะรับงานของแพรวพราวก็อาจจะมีบางครั้งที่ซันกับแพรวพราวได้แยกกันนะคะซึ่งเพื่อนก็เลยบอกว่าเพื่อนเนี่ยได้ประกาศเปิดรับสมัครนักดนตรีทีมดนตรี สี่ถึงหก ชิ้นหากคุณคืออ่าทีมดนตรีสาย create ที่พร้อมปล่อยของและรับงานในเขตกทมปริมณฑลเรากำลังมองหาคุณทีมที่ผ่านการคัดเลือกจะได้โอกาสร่วมงานมีค่าเดินทางให้ทุกทีมที่มาออดิชั่น ทีมที่ชนะเลิศมีรางวัลพิเศษรออยู่คุณสมบัติก็คือมีความคิดสร้างสรรค์ในการทำดนตรีพร้อมลุยงานจริงและมีไฟในสายอาชีพสมัครและส่งรายละเอียดที่ ไลน์ แอดโอกาสดีๆไม่ควรพลาดนะพี่น้องก็คือเพิ่นอยากมีให้นักดนตรีเนี่ยมาเสริมทัพในมือที่ อ่านักดนตรีทีมนี้ลานักดนตรีทีมนี้เข้ามาสอดเข้ามาช่วยเข้ามาช่วยทีมให้ทีมมันไปได้ตลอดก็คือเอามาเสริมทัพกันเนาะพี่น้องถ้าใครที่คิดว่า คุณมีความสามารถหรือพร้อมที่จะเดินสายไปทำงานกับซันกับแพรวพราวก็ส่งคลิปไปออดิชั่นนะคะก็คือวงดนตรีวงเล็กของน้องซัน คือซันก็สิเป็นคนที่อ่ามาอาจจะมีมาโดดเด่นในวงนี้แต่ก็ยังเป็นอยู่ในภายใต้การดูแลของแพรวพราวเหมือนเดิมในความความหมายของซันที่ตามคลิปบอกนะคะก็คือมีวงเล็กๆขึ้นมาหนึ่งวงแต่ความหมายคือยังอยู่ภายใต้การดูแลควบคุมการทำงานของแพรวพราวแสงทองเหมือนเดิมก็คืออยากขยายขยายอ่ะขยายขยายความเติบโตขององค์กรพี่น้องบ่อยากให้องค์กรน่ะหยุดการเติบโตไว้เพียงเท่านี้อยากให้องค์กรน่ะมันเติบโตไปข้างหน้าอยากให้องค์กรมันมันใหญ่มันโตมากกว่านี้ซันก็เลยอยากอ่าตั้ง ทีมสองคือทีมสำรองไว้คอย support ทีมใหญ่อ่าถ้าคนทีมใหญ่ลาขาดทีมสำรองก็เข้าไป support ถ้าทีมทีมใหญ่ไม่ครบแต่ทีมสำรองขาดทีมใหญ่ก็เข้ามา support อาจจะเป็นการแยกกันรับรับงานหรืออาจจะเป็นเดี่ยวไปแยกกันไปเดี่ยวบ้างแต่ยังไงก็คือภายใต้การดูแลของแพรวพราวแสงทองเหมือนเดิมค่ะพี่น้องนั่นแหละพี่น้องก็คือเป็นการขยายการเติบโตทริปตรังครั้งนี้ทั้งได้เที่ยวได้สนุกได้สนานได้พูดคุยกันได้สร้างผลงานใหม่หลายๆอย่างคือทะเลนี่ก็คือบอกเลยว่าจากเค็มๆหวานไปเลยค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ